สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาแกะถุงดู accessory ที่เกี่ยวกับวิ่งนะครับ ก็ในถุงนี้น่าจะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ จากทาง Conceptspeed นะครับ ก็ก่อนที่จะไปแกะถุงดูข้างในนะครับว่า จะมีอะไรบ้างก็ต้องขอขอบคุณทาง Conceptspeed นะครับที่ส่ง accessory เกี่ยวกับ วิ่งนะครับ มาให้ทางช่องคอกวัว Running นะครับได้มารีวิวแล้วก็มาแกะถุงให้เพื่อนๆ พี่ๆนักวิ่งได้เห็นนะครับว่า accessory ตัวนี้นะครับจะมีหน้าตาสวยขนาดไหนนะครับ ก็เท่าที่รู้นะครับก็ข้างในน่าจะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ แล้วก็ได้ข่าวนะครับว่าทาง Conceptspeed นะครับมีคอลเลกชันใหม่นะครับของเสื้อกล้ามและก็กางเกงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแกะถุงดูนะครับว่าข้างในหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ สีสันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปเปิดถุงดูนะครับ ก็มาดูถุงก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> ก็ถุงที่ส่งมาก็จะเป็นถุงทาง Conceptspeed โดยตรงนะครับ ก็จะเขียนว่า ซี เอส พี ดี นะครับ นี่เลยนะครับ Conceptspeed นะครับนี่ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ไป วิ่งที่งานวิ่งบางแสนสิบล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีนักวิ่งระดับ elite นะครับ ใส่ เสื้อทาง Conceptspeed นะครับ หลายคนนะครับ ก็ที่ elite นักวิ่งแนวหน้านะครับ อชอบใส่หรือได้ใส่นะครับ เขาบอกว่า เป็นเสื้อผ้า ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เขาบอกว่าเบาที่สุดในโลกนะครับ โดยปกตินะครับเสื้อ elite ระดับแนวหน้าของโลกนะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ กรัมนะครับ แต่ทาง Conceptspeed นะครับก็จะเบากว่านะครับ เขาบอกว่า มีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสี่ กรัมนะครับ ก็ เบาจริงนะครับ ผมได้ลองสวมใส่แล้วนะครับ ก็ทาง Conceptspeed ก็ส่งมาให้ ผมได้ลองใส่แล้วก็รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ในถุงนี้นะครับทาง Conceptspeed ก็บอกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแกะถุงดูเลยดีกว่านะครับว่า ข้างในสีสันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว จับดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตัดโดนเสื้อตายห่าเลยนะเนี่ย ต้องตัดแบบ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะ ไม่รู้จะตัดโดนหรือเปล่า อ่า คลิปก็อาจจะถ่ายแบบเรียวๆเนาะไม่ได้แบบมีการตัดต่ออะไรนะครับ เพราะว่า ใช้มือถือในการถ่ายนะครับ ก็จะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ โอ้ นี่เลยนะครับ อ่านี่ด้านในเลยนะครับอ่า ว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่ นี่เลยนะครับอ๋อถุงแพ็กเกจด้านในก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> เกือบตัดโดนเสื้อนะครับ <laughs> เอาเวรกรรมเกือบแล้วไม่เป็นไร เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในถุงนะครับ ว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ เอาโอ้ย อ๋อ มีเสื้อนะครับ เสื้อกล้ามอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลย เกือบจะตัดโดนเสื้อนะครับนี่ <laughs> เวรกรรม อ่ะ เดี๋ยวดูในถุงนะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ขอเอาถุงไว้ก่อนนะครับ มีหรือเปล่าเนาะ ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอจัดโต๊ะแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ <laughs> ไปตัดโดนขอบแล้ว เกือบแล้วเรา อ่ะ เดี๋ยวมาดูคอลเลกชันแรกก่อนนะครับ ที่เป็นเสื้อกล้ามที่เป็นสีดำนะครับ นี่ อ๋อ ไม่ใช่สีดำสิครับ นี่ เป็นออกสีกรมนะครับ นี่ โอ้ แจ๋วเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน น้ำเงินแถบเขียวนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่า เดี๋ยวคลี่ให้ดูเลยนะครับ อ่า นี่ อ๋อ รุ่นนี้เป็นรุ่น Evo นะครับ นี่ Conceptspeed Evo นะครับ เดี๋ยวให้มาดู ตัวนี้เป็นการสกรีนแบบ แบบเป็นยางเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบพิมพ์ลายนะครับ นี่เลย นี่ก็สกรีนยางนะครับ แล้วก็พิมพ์ลายนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Conceptspeed นะครับ ก็คือเสื้อนะครับ เขาจะไม่มีตะเข็บนะครับ เป็นการเย็บแบบ อาจจะบอกว่าเย็บก็ไม่ใช่เนาะ เป็นการแบบทำคลิปแบบไม่ให้มีตะเข็บนะครับ ก็เป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยจะไม่มีตะเข็บนะครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องของการบาดของผิวหนังนะครับ นี่ อ่า เป็นแบบสลิปเนาะ สลิปแบบนี้เลยนะครับ รอบเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่เป็นสี สี สี สีน้ำเงินเนาะ โทนออกสีน้ำเงินแล้วก็ โทนออกสีน้ำเงินแล้วก็มีลายสีเขียวนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะครับ เพราะว่าใช้มือถือในการถ่ายนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมไปใส่แล้วก็ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผ้าค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ดูได้เลยนะครับว่า ผ้าเขามีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็โปร่งนะครับนี่ทะลุได้เลยนะครับอ่ะ อันนี้สี สีสีออกสีน้ำเงินเนาะ สีฟ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูสีนี้ดีกว่านะครับสีนี้จะเป็นสีกรมนะครับ สีกรม สีกรมแล้วก็ จะเป็น น่าจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นแถบกลมนะครับ จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ จะไม่มีตะเข็บเหมือนกันนะครับก็จะไร้ตะเข็บนะครับก็เป็นการสลิปนะครับสลิป สลิปตัวขอบนี่นะครับจะทำให้ไม่บาดนะครับ นี่นะครับ ตัวผ้าก็ ยืดหยุ่นดีนะครับนี่ ผมได้ลองใส่ที่เป็นคอลเลกชันแรกไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ flow ดีนะครับอากาศนะครับก็ ด้านเอวนะครับก็จะเป็นการสลิปเหมือนกันนะครับนี่สลิปไม่มีตะเข็บนะครับเป็นการสลิปแบบ แนบแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็ ช่วยในเรื่องของการลดการเสียดสี ของตะเข็บนะครับ ส่วน ตัวผ้าก็ เป็นการสกรีนนะครับเนี่ยสกรีนแบบ เขาเรียกว่า สกรีนแบบพลาสติกเนาะ แล้วก็เป็นการพิมพ์ลายนะครับ ใครที่เคยได้จับเสื้อเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าลักษณะนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับมันจะระบายอากาศแล้วก็ใส่แล้วก็เย็นสบายนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เบานะครับ อ่ะ มุมเต็มๆก็อาจจะ ไม่เห็นชัดนะครับเดี๋ยวผม ใส่แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะครับใน Facebook หรือใน YouTube นะครับในโพสต์ของ YouTube นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการ แกะถุงมาให้ดูนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทาง Conceptspeed นะครับที่ ส่งเสื้อมาให้ทางผมนะครับได้ลอง สวมใส่ดูนะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ สนใจเสื้อหรือคอลเลกชันทาง Conceptspeed นะครับก็ เข้าไปสั่งซื้อหรือไปส่องดูใน ในเว็บหรือในเพจของ Conceptspeed ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ คลิปนี้นะครับที่ description นะครับอ่าก็เพื่อนๆลองกดเข้าไปที่ลิงก์ดูนะครับไป ไปดูกันนะครับว่า อาจจะมีคอลเลกชันที่ถูกใจเพื่อนๆก็ได้นะครับ ทาง Conceptspeed นะครับเขาจะมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับ ก็ที่ดังๆเด่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของชุดเสื้อผ้าที่เป็นสายปั่นนะครับ นักปั่นนะครับ เขาจะรู้จักดีนะครับ ทาง Conceptspeed ก็ เพิ่งจะมาเปิดตลาดตีแบรนด์ ที่เป็นสายนักวิ่งนะครับ ก็ ลองเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสทาง Conceptspeed ได้พิสูจน์ดูนะครับว่า จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับอ่าเราไม่ลองเราไม่รู้นะครับ ก็ตามสโลแกนเลยนี่ครับ now มีซอนนะครับนี่มีซอนเนาะเดี๋ยวรู้จักนะครับนี่ ใครที่อยากลองต้องไปสั่งได้นะครับ ก็มีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ นี่ เนื้อผ้าเขาค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นดีนะครับนี่ รูมันเยอะนะครับ แต่พอดีถ่ายคลิปในมุมนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นแสงในการทะลุของผ้านะครับ เบามากนะครับเนี่ยเท่าที่ลองได้ใส่ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เพื่อนๆถ้า สนใจก็ลองเข้าไปส่องดูนะครับอ่า ลองใส่ดูนะครับ นี่โอเคนะครับบ๊ายบาย